สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทวียศ จากศูนย์เรียนรู้บ้านผักไฮโดรนะครับ วันนี้จะมาเอ่อเอา เอาความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับ ที่เราเรียกเราเรียกว่าแรงตึงผิว เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องการทำไฮโดรโปนิกส์นะผมมีแนวแนวคิดอย่างนี้ครับนี่สมมติว่าผมตรงเนี้ยเราเป็นถาด ในการเอ่อเพาะไอตัวกล้าไอตัวต้นอ่อนๆนะครับต้นอ่อนๆนะเราก็จะให้น้ำเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องให้น้ำเนี่ยเลี้ยงมันอยู่เสมอนะครับถ้าให้น้ำเลี้ยงอยู่เสมอบางทีพนักงานเราเนี่ยไม่ว่างน้ำก็อาจจะหายไปนะวิธีการทำเราก็ต้องทำให้เหมือนกับการให้น้ำไก่ นะการให้น้ำไก่เนี่ยเราก็มีการเอาถังมาคว่ำนะเอาถังมาคว่ำอย่างเงี้ยเอาน้ำใส่ถังแล้วถังคว่ำอย่างเงี้ยนะพอถังคว่ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้น้ำเนี่ยมันค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับผมมี เสนอแนะอะไรนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องแรงตึงผิวนะแรงตึงผิวก็คือ สมมติเรามีขวดอย่างนี้แล้วเราใส่น้ำไปนะครับพอเราใส่น้ำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยลองดูนะฮะถ้าผมคว่ำน้ำลงนะผมคว่ำน้ำนี่ลง นะน้ำจะไหลออกอย่างรวดเร็วเลย ลงมาลงเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมลองเอาฝา เจาะรูนะรูใหญ่เบิ้มเลยฮะเห็นไหมรูใหญ่เบิ้มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำ นะผมเติมน้ำมาเต็มแล้วนะครับผมเติมน้ำมาเต็มแล้วนี่รูฝาสมมุติถ้าผม เอาน้ำคว่ำอย่างนี้น้ำก็ไหลออกมา หมดเลยนะครับถ้าลองผมลองเอาฝาเนี่ยที่ผมเจาะรูรูใหญ่นะฮะรูเกือบเซนนะฮะแต่รูเกือบสิบเอ่อสิบมิลนะหนึ่งเซนใส่ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นคว่ำใหม่อีกทีนึง นี่คือสิ่งที่เกิดก็คือนี่คือแรงตึงผิวครับ น้ำไม่ไหลเลย ถ้าจะให้น้ำไหลอีกทีนึงผมก็ เอานิ้วไปไปจี้มันให้แรงตึงผิวมันแตกเนี่ยน้ำก็ไหลไหลได้ นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราสามารถ adapt เรื่องเหล่านี้เอาไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ให้น้ำเนี่ยค่อยๆลงไปได้นะครับจากนั้นผมเอามาแขวนไว้นะครับในเอ่อในแปลงนะครับพอแขวนไว้ในแปลงสังเกตดูนะครับ จะค่อยๆถ่ายให้ดู เห็นไหมฮะ น้ำไม่มีการไหลออกครับน้ำจะอยู่นิ่งเลย น้ำไม่ไหลออกนะทั้งๆที่ว่า ตัวมันเนี่ยลอยอยู่นะจริงๆแล้วน้ำควรจะต้องไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจะทำให้น้ำไหลออกง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวเราจะเอา เข็มหมุดหรือเอาน็อตหรือตะปูอะไรก็ได้เสียบเข้าไปแทนนิ้วมือของเรานะครับใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีฟองอากาศขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ ตะปูเราใส่ใส่เข้าไปแล้วนะอีกสักพักหนึ่งจะมีฟองอากาศกระเด้งขึ้นมาเป็นจังหวะเห็นไหมกระเด้งขึ้นมาเป็นจังหวะแล้วตรงเวลามาก นะ เหมือนกับตั้งเวลาได้ ครับ ตัดเลย